ก็มีแต่ใจ ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจได้ลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ รักเธอมากเท่าไหร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรโอ้เธอคือคนที่รอมานานแต่สวยและดีพอ ไหนที่เธอ ฉันจะไม่เจ้าชู้ ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ แต่มันคงไม่ กับใจฉันให้เธอ ไม่ ไม่เสียใจ ยอม ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรอยากให้เธอ โอ้มันเต้นนะมันเต้น และฉันจะทำให้รู้ว่ารักมากเท่าไหร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังเลย รู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานแต่สวยและดีพอ ยอมให้เธอจากไป I love you นะแฟนผมก็แฟนผม <laughs> นี่ก็แฟนผม บนนี้เลยบนนี้ นี่ บรรยากาศทุ่งนาของเรา นี่คือจังหวัดเชียงราย <laughs> ไปที่ไหน เห็นบ่คุณไหน